สวัสดีครับ ผมนายพีรดลอุ่นใจ รหัส 113 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวงศธร ราชขวัญ รหัส 115 ครับ ส่งใบงานที่ 5 วงจรเปิดปิดสปริงเกอร์ในสวนพืชผักผลไม้ครับ
มาดูวงจรกำลังกับวงจรควบคุมนะครับ หลักการทำงานของวงจรควบคุม เมื่อกด S2 K1 จะทำงาน หน้าสัมผัสช่วย K1 จะค้างสภาวะ H1 จะติด เมื่อกด S4 K2 จะทำงาน หน้าสัมผัสช่วย K2 จะค้างสภาวะ H2 จะติดนะครับ เมื่อกด S6 K3 จะทำงาน หน้าสัมผัสช่วย K3 จะค้างสภาวะ และ H3 จะติดนะครับ
กำหนด Input Output นะครับ Input F3 คือ x0 S1 คือ x4 S2 คือ x1 S4 คือ x2 S6 คือ x3
กำหนด Output นะครับ K1 คือ Y1 K2 คือ Y5 K3 คือ Y11 H2 คือ Y4 H2 คือ Y10 H3 คือ Y14 นะครับ
เมื่อกด x1 นะครับ y1 และ y4 จะทำงานแบบค้างสภาวะ เมื่อกด x4 y1 และ y4 จะหยุดการทำงาน เมื่อกด x2 y5 และ y10 จะทำงานแบบค้างสภาวะ เมื่อกด x4 y5 และ y10 จะหยุดการทำงาน เมื่อกด x3 y11 และ y14 จะทำงาน เมื่อกด x4 y11 และ y14 จะหยุดการทำงาน เราสามารถเปิดการทำงานโดยการกดเปิดทุกตัวได้ด้วยการกด x1 x2 และ x3 และสามารถกดหยุดทุกตัวด้วยการกด x4 เพียงตัวเดียว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ